โอเค
มาค่ะ หนึ่ง 2 3 ATLAS แนะนำตัวค่ะ
One two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ATLAS กับช่วงนี้เป็นไงบ้างการทำงาน
อะไรนะครับ
ช่วงนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างสำหรับ ATLAS
ช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้ก็สนุกครับผมตื่นเต้นดี เพราะว่าเราก็มีการเตรียมคอน แล้วก็มีการเตรียมละครเวทีนะครับผมก็เป็นช่วงที่ตื่นเต้นแล้วก็มีอะไรที่แบบน่าสนุกตลอดเวลาเลยครับผม
ซ้อมเพลงใหม่
เออ
บรรยากาศ T-Pop ในบ้านเราช่วงนี้คึกคักมาก
ใช่ครับผม
มีเพื่อนๆมาเสริมเยอะเลยเป็นไงบ้างการทำงานที่ท่ามกลางบรรยากาศที่แปลว่ามีวง
ครับผม
T-Pop เยอะ
อุ้ยแบบมันดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าพอเราได้แบบตามคอนเสิร์ตหรือ festival เนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะได้เจอแบบเพื่อนๆ T-Pop มากขึ้นเราก็จะแบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่ามีเพื่อนเล่นตลอดเวลาไม่เหงาครับผมก็เลยรู้สึกคึกคักมากๆเลยครับ
รู้สึกว่าเวลาไปตามงานแล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนบ้างครับผมแล้วก็ได้แบบแลกเปลี่ยน challenge กันเหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเพิ่งประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กัน
ครับผม
เป็นไงบ้างกับการเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ก่อนอื่นอยากบอกdetail ของคอนเสิร์ตก่อนเลยนะครับ คอนเสิร์ตพวกเรานะครับ ATLAS The First Journey นะครับผมก็ปล่อยบัตรวันที่ 29 เดือนนี้นะครับผม 10 โมงเช้านะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ก็อยากให้ไปมากๆนะครับผมก็น่าจะตื่นเต้นแน่นอนครับ
ครับผมสำหรับคนที่คิดว่าจะไปซื้อที่ไหนดีนะ
เออ
คือเราสามารถไปซื้อได้ที่ Eventpop นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง Official ได้เลยครับผมว่ากดซื้อยังไงทำอะไรยังไงนะครับผมใช่มันง่ายมาก
เดี๋ยวเรามาบิวเรื่อย
ใช่ครับผม
หลายราคา
ความพิเศษความพิเศษที่สามารถ spoil ได้แล้วคนถึงจะกดบัตร
ATLAS พิเศษอยู่แล้ว
ประมาณ 186 ชุด
เออออกงั้นเลยเหรอ
อยู่ใน YouTube นะ
186 ชุดคือฝันนอนหลับฝันอยู่
ฝันอยู่
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ผมว่ามันพิเศษตั้งแต่เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราแล้วผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันร่วมสร้างประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันครับผมอยากให้ทุกคนได้มาจอยด้วยกัน
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ATLAS เนี่ยเรื่องเปลี่ยนโชว์นี่คือโนหนึ่ง
เออ
และเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกทั้งที
ใช่
จะเปลี่ยนโชว์
ไม่เปลี่ยนล้อเล่นล้อเล่น
รอดูรอดูรอดู
จะเต็มที่ครับผม ATLAS พวกเราเต็มที่แน่นอนครับ
และใน part ของเพลงเราเตรียมไว้ยังไงบ้างแต่ละคน
part ของเพลงเหรอครับ
ต้องรอดูหรือเปล่า
เฮ้ยเกิดเราพูดมันก็ spoil เกินสิครับ
มันต้อง spoil เพราะว่าเดี๋ยวคนจะได้ตื่นมาตั้งแต่8โมง
ก่อนอื่นเลยเนี่ยไปกดบัตรก่อนวันที่29 นี้นะครับผมเวลา 10 โมงเช้าใช่กดปุ๊บได้บัตรปุ๊บเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้วแล้วเรา
ไม่ใช่ว่าเปิด 10 โมงตื่น 10 โมงไม่เอา
ไม่ทันไม่ทัน
ตี 5
ตี 5เรามาทำใช่ครับใส่บาตรก่อน
เพิ่มบุญในตัวก่อน
ใช่
ปล่อยปลาด้วย
กินข้าวเช้ามีแรงเรียบร้อยกดบัตร 10 โมงบ้างได้มาดูความพิเศษของคอนเสิร์ต ATLAS
คาถากดบัตรเหรอครับหุย
พี่เจนมีครับ
ไม่เราต้องเชื่อมั่นเฉยๆเราไม่เน้นคาถาเราเน้นที่ใจครับผมครับผมเพราะฉะนั้นใจเราไปยังไงเราก็ได้บัตรอยู่แล้ว
ผมว่ายังไงทุกคนก็กดบัตรได้ครับใช่ครับ
ใช่อยู่แล้วไม่ต้องคิดมาก
ไหมสำหรับการมีรอบสอง
ก็เอารอบแรกให้มันได้นะครับ
ใช่ใช่
ก็แบบใช่ครับผม
รอบแรกให้ได้ก่อน
คือ
รอบสองว่ากัน
ใช่
รอบแรกหมด
ATLAS เป็นแบบค่อยๆไปเรียน step ครับผมใช่คืออยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันกับการกดบัตรรอบแรกก่อนใช่ครับผมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็รอดูกันในอนาคตครับผมใช่
แต่จองไว้แล้วฮอ
อันนี้ไม่
ฮอไว้2 วันแล้ว
เอาจริงอันนี้เราไม่รู้
อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบ
นะฮะ
เรื่องจูนิเลิกแรกมาก
ครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันแล้วกันครับผมเพราะเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับผม
ใช่
ที่บอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาในเดือนนี้ด้วย
ใช่
ซิงเกิลใหม่จะปล่อยก่อนคอนเสิร์ตหรือจะปล่อยบนเวทีคอนเสิร์ตเลย
เนี่ยสิ้นเดือนนี้
ใช่สิ้นเดือนนี้ใช่
ใช่
ภายในเดือนนี้ครับภายในเดือนนี้ครับผม
ใช่ไหม
สิ้นเดือนนี้
ภายในเดือนบ้านหรือ
ปล่อยวันนี้ภายในเดือนนี้ซิงเกิลอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
ในเดือนนี้
ปล่อยภายในเดือนนี้
ใช่ครับผม
แต่ยังไม่รู้ว่าวัน
ยังไม่รู้วันไหนไม่รู้วันไหน
อ๋อแนวเพลงจะเป็นยังไงสำหรับ ATLAS เพลงนี้ที่กำลังจะปล่อยซิงเกิล
แนวเพลงยังไงเพื่อนเพลงไหน
มีความแปลกใหม่
ผมว่าเพลงนี้แตกต่างสุด แตกต่างสุดใน ATLAS ที่เคยเป็นมา
อีกแล้ว
แตกต่างสุดแล้วก็ผมรู้สึกว่า มัน โอ๊ยเดี๋ยวมัน spoil อ่ะขอโทษขอโทษ
ที่ผ่านมาเพลงเราก็ดูแตกต่างทุกซิงเกิล
ใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าเราเป็นนักเดินทาง
แต่ว่าแต่ผมบอกไว้เลยว่าเพลงนี้นะครับ ทุกคนเต้นตามง่าย
ใช่
เป็นง่าย
อันนี้บอกเลยว่าเต้นตามง่ายสุด
อันนี้ว่าเพลงมันเป็นยังไงนะ เพลงใหม่อ่ะ
เพลงใหม่
สุดยอดเลยฮะ
ยังไงสุดยอดมันไม่ได้อย่างเดียว
มันสุดยอดไปเลย
ยังไง
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับผมซิงเกิลใหม่ของ ATLAS นะครับผมก็แตกต่างแน่นอนครับผมสุดยอดไหมต้องรอดูครับผม
ครับอย่างเมื่อกี้แบบท่าเต้นเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเต้นดีมากท่าเต้นมันเป็นยังไง
พูดเลยว่าดูวันเดียวอ่ะเต้นได้เลย
จริง
จริง
ดีครับ
อ่ะ
พูดได้แค่นี้
อยากรู้ใช่ไหมครับพี่เจษร้องเพลงเลย
เอาไป ไม่ได้ไม่ได้
แพ็คจะมีอะไรจะบอก
ไม่มีครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
อ่ะ
5 ชั่วโมงพอไหม
5 ชั่วโมง
ชั่วโมง
5 ชั่วโมง เยอะไป
ผมว่าอิ่มแน่นอนเอางี้ดีกว่ากี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ว่าอิ่มแน่นอน ทุกคนจะได้ลิ้มรสทุกรสชาติที่มันเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครับผม
ในใจคิดไว้ไหมว่าจะมีแขกเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่รู้ พี่ทำผมตื่นเต้นน่ะ
เนี่ย
ทำผมตื่นเต้นน่ะ ทำผมตื่นเต้นหมดเลยอ่ะ
พี่จูตื่นเต้นจนเหงื่อออกเลยนะครับ
อ่ะโอเคไม่ฝากเลยนะอ่ะฝาก ไอคอนเสิร์ตครั้งนี้ แล้วก็ซิงเกิลที่ได้ฟังในเดือนนี้ด้วย
ครับ
ฝากคอนเสิร์ตแล้วก็ฝากซิงเกิล
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะครับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับจะออกภายในเดือนนี้นะครับผมก็รอติดตามว่าจะเป็นวันไหนแบบไหน แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะชอบมากๆ เพราะว่าเพลงติดหูแน่นอนถ้าเต้นติดตาติดใจแน่นอน แล้วก็ลำดับต่อไปคอนเสิร์ตของพวกเรานะผม 3 สิงหาคมนี้นะครับมาเจอกับพวกเรา ATLAS ได้ที่ธันเดอร์โดมนะครับ
และที่ 3 สิ่งที่ 3 นะครับผมยังมีละครเวทีด้วย
ใช่
มีทั้งพี่ภูมิผมพี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผม
ใช่
แสดงละครเวทีนิทานหิ่งห้อยนะครับ เริ่มแสดงวันที่ 19 ถึง 28 ตุลานี้นะครับ ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะเป็นเสิร์ตถ่ายรูปนะ